ถ้าคิดว่าฉันนั้นสำคัญกับชีวิตอาย โปรดอย่าทำร้ายของหัวใจด้วยการสวมเขา บ่อยากกินน้ำตา อ่านตาลาคน เศร้า บ่อยากโดนอุ้งเท้าเหยียบใจ ถ้าคิดว่าฉันนั้นสำคัญกับชีวิตคุณ ก็อย่าให้ลุ้น หลอกเธอทูลว่าเธอห่วงใย โปรดอย่าทำร้ายกัน ถ้ายังเห็นเป็นแฟนอาย น้องนั้นยังมาตายขอ จงอย่าฆ่า นี่ภรรยา <laughs> บ่แม่น <laughs> อีนี่มึงเศร้าบ่มึงอะไร <laughs> มึงเศร้าบ่
กูบ่ได้สาวกูควันไฟมันเข้าตากูกูบ่ได้ให้ย้อนมึงร้องเพลงดอก
เพลงเศร้าพี่น้องมันเลยเศร้าค่ะมันควันเป่าแน่
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยเลยห้องเพลงบ่จบจะเถื่อพี่น้องเอ้ยเออ ควันเห็ดผิดเอ้ย ว่าสิมาผิงไฟผันมาผิงควันนี่แหละ
เข้มเลยครับโอ้โห
ค่ะกินข้าวแล้วจ้ำดองอีปูแล้วแล้วก็ยังไม่ทันได้เมื่อค่ะมาข้ามควนอีกจังหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ
ยังบ่ทันได้ค่ำกัก
ว่าสิมาร้องเพลงกันม้วนๆให้พี่น้องฟังเพิ่นอ๋อ
โอ้ยนี่
เป่าขึ้นแน่
เดี๋ยวก่อน
กูเลยเบิดอารมณ์เลย <laughs> ลูก ลูกผ่านแห้ง โอ๊ย เหม็นมาแล้ว
โอ้ย
เออ โอ้ยจนกูสิหมดลมหายใจเออจนตาลายเป่าจนตาลายนี่ เบิกเอาเทิบออกมาน้ำอีกจักหน่อยเออ
เออ
โอ้ย
แม่
ก็สิร้องเพลงกันม่วนๆก็เลยบ่ได้ม่วนค่ะพี่น้องเอ้ยเออ
โอ้ยควันยังกระดอกกระเดือ
มันเศร้าควันแล้ว
แม่นบ่
มาร้องเพลงให้เจ๊เจี๊ยบซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องเข้ากับชีวิต ของนางนะคะฮักนี่สีบัว กำลังเข้มข้นนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะมื้ออื่นว่าสิมีเรื่องเล่าเรื่อง หยังมาเล่าสู่กันฟังบ่
อื่นเขามาลุ้นค่ะ
เหรอ จะโทรมาไหมเนาะ หรือว่าเขางอนแล้วเขาไม่โทรมาแล้วมั้ง เธอว่าไหม
ไม่รู
เธออย่ามาสำคัญว่าเธอเกิดวันอังคารนะคะวันอังคารกับซอยหยังเธอบ่ได้
้
เมียเด้ออายบ่แม่นควายลามอยู่ทง แสนชั่วโมงบ่สิคง มาหากัน บ่แม่นดินบ่แม่นทรายคิดได้อายสิมาดัน ถ้าบ่ให้ความสำคัญอีหยังอีกแล้วบอกพี่น้องกองไก่
เอามาอีกแล้วเบ้ย
ฮะ มาไงล่ะมาสบายดีพี่น้องกองไก่เร็วๆ
มามาเลยพี่น้องกองกายก่อนแล้ว
เราดีจ้ายัง
โอ้ยอาบน้ำรอเลยเว้ย
มาจากไหนเนี่ยมาเนี่ย ฮะมาพิงไฟสิ
มา
โอ้ยป้าเลยห้องเพลงบ่จบจักเทื่อเออ
มาเด่น
มาเล่นน้ำไผ่
มาเด่นนะนูรุม
โอ้บ่หนาวบ่
โอ้มาเล่นน้ำอยู่ลุ่ม
โอ้ยพี่น้องเลย
เอา
เอาได้บ่
เอาปะ
ได้บ่ไปเอาปลา
เลยห้องเพลงบ่จบจักเทื่อนะคะ
ได้ต้องจะออก
ไปจอกตัว
ถ้าคิดว่าฉันนั้นสำคัญกับชีวิตคุณ ก็อย่าให้ลุ้น หลอกเธอทูลว่าเธอห่วงใย โปรดอย่าทำร้ายกัน ถ้ายังเห็นเป็นแฟนอาย เจี๊ยบนี่ยังบ่ตายขอจงอย่าฆ่า นี่ภรรยา เด้อบ่แม่นสู้ ที่สิมาถูก พ่อคันคันกับไป เมียเด้ออายบ่แม่นควายลามอยู่ทอง เอาเสียงมันก็สูง แสนชั่วโมงบ่สิคง มาหากัน บ่แม่นดิน บ่แม่นทรายคิดได้อายสิมาดัน ถ้าบ่ให้ความสำคัญ ยังโง่ มา สำคัญที่บอกกันว่าเธอเธอคิดว่าเธอสำคัญเขาอาจจะโง่มานะ อ่ะ
โอ้ย
ก็ต้องรอลุ้นว่าพรุ่งนี้เขาจะโทรมาไหมเนาะและผู้ลังคนกับมืออื่นก็คือสิแบบว่า รอสายคนใจดำบอกเฮ้ยจังใดรอสาย ใจสั่งมา โอ้ยสมาฟันแต่อาจจะไม่พูดอะไรสักคำหรอ
ฉันยังใส่อารมณ์อยู่
คือสิบิวหึงแท้
ฉันกดโฆษณาก่อน
บอกกับพี่กับน้องดูล่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะขอการโฆษณาก่อน
เออ คอมเมนต์มาหลายแหละนะยังบ่ได้ทันได้ตอบเลย
ยังค่ะโมจะไปหาโกนอีปู่อยู่ค่ะ
เออ ฮักนี่สีบัวนั่น
โอ้ยก็ปล่อยไปมันปล่อยไปตามมันน่ะละเฮ้ย
ปล่อยต่ำไปตามว่าบอ
เออแล้วเช็ดหยัง
ไม่ปล่อยนะ
เขาเช็ดหยังได้คนเฮาน่ะ
ที่เขาเว้าเขาหึงเขาหวงเพิ่นกับย้อนเพิ่นฮักนั่นล่ะ
ไม่หมายถึงว่าคนเฮาน่ะนะเฮ้ย
ฮักฮักหลายกับหวงหลายหึงหลาย
คันคนมันสิฮักคันคนมันสิอยู่มันก็อยู่คือเก่าถึงจังใดมันก็อยู่คันคนมันสิไปเฮ็ดจังไดมันก็ไป
สันว่านะ เอ้าก็คือว่าอะไรเขาต้องเกิดวันอังคารอาจสิซอยได้เนาะ
ฉันก็บ่รู้นะคะแต่แต่ใจข้าเจ้าแต่เฮ้ย
เอออยู่แหละ
ถ้าจะไปบังคับคนอื่นมันไม่ได้นะ
เนาะพี่เนาะพี่ไม่เป็นพี่ไม่ไปไหนหรอกเนาะพี่เนาะ
ไปบังคับใจใครไม่ได้
คุณพี่ขา มันไม่มีใครเอามาหรอกนางเจี๊ยบเท่านี่นะคะมันก็มีแต่พี่คนเดียวนั่นแหละ เออ ประเทศลาวนะไม่มีใครกินนางหรอกนางแก่ค่ะเขาเคี้ยวไม่ได้ <laughs> จริงๆอันเนี้ยไม่มีใครเอาต่อให้นางเอาเงินเอาทองเอาอะไรไปประเคนเขาก็ไม่เอานางค่ะเขาเหม็นฉิวนางแฮะ <laughs> ต่อให้นางซื้อกินผู้ชายยังไม่อยากขายให้เลย
เจ้า ซื้อฉันก็ยังบ่มีเงินซื้อนะคะ
<laughs> ถึงนางจะมีเงินทองมากมายแค่ไหนเขาก็ไม่ให้นางซื้อค่ะ เขาไม่กินกระเทยชราค่ะเขาบอกไม่อยากทำลายวัตถุโบราณไม่อยาก ทำลายปูชนียบุคคลนะคะ
บ่แม่นมันเคี่ยวบ่ได้บ่เฮ้ยมันเฒ่าเลย
<laughs> มันหนังหยาบเรื่องของเรื่อง
มันยังหยาบอะ
<laughs>
โอ้ยเธอก็ว่าวิบาปฉันหลายเธอ
ค่ะตอนนี้กำลังนั่นอยู่ค่ะทำอะไรคะตอบคอมเมนต์เหรอ
บ่ฉันกำลังลงเอฉันกำลัง
ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้เมื่อค่ะพี่น้องค่ะนี่มานั่งผิงไฟฟังเสียงธนูวาวกล่อมดาวมนกล่อมห่วงเข้าหล่นคงได้สิได้เอาบุญฟังลำนะคะแต่ว่าคือสิบ่มีหลักค่ะมีแต่โควิดนะคะบุญฟังลงฟัง่ลำก็ได้
เอาคลิปลงอยู จ้าแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
ขณะนี้เวลา เท่าไหร่แล้วสิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีโอ้ยสิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีแล้วตะเวนลับฟ้าแล้วพี่น้องเอ๋ย
สิบ สี่ สิบหก แส
ตะวันลับฟ้า
งสุริยาจะลาเหลี่ยมโลก
เอามาแล้วบอก
ลม ไผ่เอ็นไว้โยก
ฝุ่นไฟเอ็น
ลมช่วยโบกพัดผิวเลี้ยวมา จากจันเร
ยังบ่ทันหอดยามมันจักจันนะ
ไร ริ่งร้องก้องพนา
มีแต่เสียงธนูวาวนี่เดือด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 
แส งสุริยาเปรียบดังว่าดนตรีสวรรค์ โอ้พี่จ้า พี่เอ๋ย
ของหาผัวบ่
ลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่เชยโอ้ใจน้อ จ้า บาดโถ่ย
ของผัวนะ
มาติ
ของหาผัวด้วยค่ะผัวนังเอ้ย
ผัวนางเอ้ยมันบอกคืออำมาลาเด้อเฮ้ย ไปทางไปทางั
ผ วนางเอ้ย ไอ้สักป่าลายไว้กลางให้แก่หมูมา
มา
เด้โอ้เอ้ย เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมโน
โซ
โศกัน
<laughs> นางหลา
พี่น้องต่อไปเจ๊เจี๊ยบก็จะได้ห้องหาผัวแหละค่ะ เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่ งามงอนนางสลอนอยู่หน้าต้นเทียน
บ่แม่
เอาบ่แม่น
อยู่ข้างคันแท้
หลังถาดนี่แหละ ขุดหลุมไว้ก่อนนี่ขุดไว้ให้เธอบ่เนี่ย
<laughs>
ตอนฉันยังเป็น อ้าวไฟมันดับแล้วเนี่ยไอ้โชค
เออ
จะกินข้าวแล้วบ่ กินข้าวยัง ฮะยังบ่ทันกิน ถือเงินมาเฮ็ดหยังน่ะอยู่ทงอยู่ทาถือเงินมาหยัง
ได้ ซื้อขนมบ่
โรงเรียนก็บ่ได้ไปแล้วบ่แม่นติ
บ่
เออโรงเรียนปิด
โรงเรียนปิดค่ะ
ยังไม่เท่าไรปิดแล้วค่ะโรงเรียนปิดอีกแล้วค่ะ
เพราะว่ามีเด็กอนุบาลเขาติด เอาเด็กน้อยโอ๊ย
โอ้ยอนุบาลก็ อนุบาลคนละบาทไป อะไร งัวจะมาตกใจตื่นซะบ่ ปะปะปะมานี่
ไปหรือบ่
กลับบ้านกับเพื่อนมานี่พี่น้องคะ
งานบ่ ไป
แยกย้ายเอาเป็นว่าแยกย้ายนะคะจากนั้นก็อย่าลืมติดตามฮักนี่สีบัวตอนต่อไปด้วยพี่น้องค่ะ
มื้ออื่นค่อยมาพบกันใหม่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ว่าพรุ่งนี้ จะนั่งคอยโทรศัพท์หรือว่ายังไงหรือจะโทรหาเขาดีเนาะ หรือเราจะโทรหาเขาดี จุดเสียงสวรรค์คลื่นสั่นหัวใจเต้น
จะ
ที
จับงัวเบิ่ง
ใช่เลยใช่แน่เสียงนี้ขอตัวรับสายก่อนนะมืออื่นนั่นก็สิได้แต่เมอเบิ่งโทรศัพท์แหล้วพี่น้องคะจะโทรมาไหมเนาะ
เออ เออเดี๋ยวจะเออ อ๋ออีนี่
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะพรุ่งนี้ค่ะว่าจะมีข่าวมาเมาส์มอยอะไรกันอีกไหมคะหรือว่าจะโดน สั่งประหารด้วยยังไง
หรือว่าจะหายไปเลย
หรือว่าเจซีจะโดนน้ำเองโอ้ยไม่นะไม่ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่น้องวงไหว
บ๊ายบาย
เอ้าไปนะแม่
อ้าวมีหองัวนะเพย
เอ้าไม่ใช่
อ้าว
โอ้ย
เอากระตุก